สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูน้ำจิ้มลูกชิ้นรสเด็ดค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรบุรีรัมย์เลยนะคะ ก่อนอื่นเราเจียวหอมเจียวก่อนเลยค่ะ หอมแดงซอยละเอียดแล้วก็เอาไปเจียวให้หอมๆนะคะ คุณแม่บ้าน แล้วเราก็พอหอมเจียวของเราพอเหลืองๆนะคะ ให้คุณแม่บ้านหากระชอนเลยค่ะ เราจะตักเฉพาะตัวเนื้อหอมขึ้นไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะคุณแม่บ้าน แล้วเรามาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆกันค่ะ ส่วนประกอบอื่นๆก็มีตัวน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำส้มมะขามพริกป่นค่ะคั่วเองบดเองนะคะพริกทอดค่ะ กระเทียมดองซอยค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็พริกที่เราคั่วเอาไว้นะคะ คุณบ้านตามมาดูเลยค่ะ ส่วนประกอบเราครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตั้งกระทะร้อนเลยค่ะ ใส่ตัวน้ำส้มมะขามของเรานะคะ เอาลงไปเคี่ยวก่อนเลยค่ะ พอเคี่ยวน้ำส้มมะขามได้เดือดดีแล้วนะคะ ก็เติมตัวน้ำตาลมะพร้าวเลยค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปก็เคี่ยวให้เข้าๆกันก่อนนะคะ กับตัวน้ำส้มมะขามค่ะ คุณแม่บ้านคะเราจะเคี่ยวตัวน้ำตาลเขาให้ละลายนะคะ แล้วก็ตัวน้ำส้มมะขามเราก็จะเริ่มข้นขึ้นค่ะ ตอนนี้ให้คุณแม่บ้านนะคะ ตักขึ้นดูก็ได้ค่ะ ความข้นถ้าข้นก็จะหนืดๆขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเติมตัวน้ำกระเทียมดองกับตัวกระเทียมดองค่ะ ที่เราซอยเอาไว้นะคะ เอาลงไปเคี่ยวกันในน้ำส้มเลยค่ะ ตัวน้ำส้มมะขามเราก็จะมีรสชาติเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็เติมด้วยพริกป่นที่เราคั่วและบดไว้ค่ะ ถ้าคุณแม่บ้านต้องการเผ็ดมากก็เติม 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าไม่ทานเผ็ดก็ลดลงตามความชอบค่ะ คุณแม่บ้านก็เคี่ยวผัดออกไปให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเติมตัว เกลือป่นนะคะ คุณแม่บ้านเราใส่ความเค็มจากเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่บ้านก็เอาหอมเจียวนะคะ ที่เราเจียวไว้นะคะ เทลงไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวเขาสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ให้หอมเจียวเราออกกลิ่นก่อนนะคะ คุณแม่บ้าน แล้วก็เตรียมพริกแห้งเลยค่ะพริกแห้งที่เราคั่วไว้นะคะ แล้วเราก็เอามาเคี่ยวปนกันค่ะ ตอนนี้ก็ชิมรสได้นะคะรสก็จะมีความเผ็ดแล้วก็หอมตัวหอมเจียวนะคะ แล้วก็มีความหวานความเปรี้ยวนะคะ ความเค็มก็แล้วแต่คุณแม่บ้านชอบเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องมาเตรียมกันละค่ะ ตอนนี้จัดถ้วยใส่ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องใช้แป้งนะคะ เพราะว่ามันจะข้นจากน้ำตาลที่เราเคี่ยวเอาไว้นะคะ ให้คุณแม่บ้านดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทอดตัวไส้กรอก แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ แล้วก็เอาน้ำจิ้มรสเด็ดอันนี้ราดลงไปได้เลยค่ะ น้ำจิ้มนี้ก็เป็นสูตรจากบุรีรัมย์นะคะทำทานกันนะคะ คลิปนี้ถ้าคุณแม่บ้านชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณหมีด้วยนะคะ เพื่อจะนำคลิปดีๆมาฝากต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ